ได้ชื่อโฆษณาได้
อ๋อ
โหมันม่วนได้โหน่ะ กินบ่เบียร์
โย่บ่เบียร์กินแน่เนาะ
มาแต่เวียงได้นี่นะ มาแต่เวียงอันนี้นะ
นะ
บ่เรื่องเบียร์กินแน่เนาะบ่
แม่
มันบ่หนาวบ่เฮ้ย
มาจิน่ะจิคือมา
อ๋อ ใจกึมก็สิมาอีก
มาหลายคนอยู่
โอ้ เจ้าเคยกินเบียร์บ่
กินแล้วบ่เจาะบ่เจาะบ่กวดบ่กวดเลย
อ๋อ
น้ำย่องนี่จ้ะ
จากอ่อนลำยองหวานนี่บ่
ธรรมดา
โอ้เด้อโอ้กินหนังนะบัดนี้
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าววี Channel มื้อนี้บ่าววีก็ ไล่ลงมา ที่เฮือนน้องเต้าคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลย สบายดีเนาะ
เด็กเนื้อออกเด็กเนี่ยกูกับนี่น่ะก็มองไปปังเนี่ย
เด็กออก
อืม
ออกเฮิงบ่ได้น่ะ
ฮะ
เออโดย
สบายดีแม่
ใหม่ได้จัก
ใครเฮ็ด
เจ้านะ
ฮะบ่
เก่าจะได้เมียใหม่
โอ้สร้างว่าแท้ว่านี่ โอ้ เด็กยังออกเมื่อคืนนี่น่ะ
แก้วไปใช่แก้ว
อยู่เฮือน ท่านน่ะ อยู่เฮือนเพิ่นบ่ได้มา เด้งหอยบ่
เฮ้ยน่ะน่ะกระปูน่ะ
กระปู
อ๋อ กระปูกับหอย
อืม
โอ้ พันอยู่บ่
อืม
พันอยู่บ่จังหวาน
ผันคืนนี่ผันเห็นหน้าไอ้คู่บนได้ทำหน้ามันดิ
โอ้
ปลาที่ช็อตว่าเดี๋ยวคอเขาโตนอยู่
อ๋อ
มึงทำหน้ามันดิ
อืม
จะไม่เคยไปเที่ยวที่นั่นป่ะจ๊ะ
เที่ยวกันมันหลายถ้ำเนาะจะทำอะไร
หลายนะครับเจ้ากินไล่เอาเด้อเขาไม่ได้กินนะขอทำงูสิงในหลายครับ
มันยังนะ
งูชิง
โอ้กันก็บ่ได้กินคือกัน
งูเห่าหลายครับ ที่ว่าปลามันได้
เออ
ขอเพื่อนหอได้หลายเลยนะ น่าจะผูดิ น่าลุงผูนะได้หลาย
โอ้ถ้ำตัวนั้นบ่ตัวเว้าน่ะ
อืม งูสิงหลายครับ หวยรัดนี่ก็ได้หวยรัดนี่ก็
อืม ไปหาหอยหาหยังโนดเห็นงูบ่
อืม
โอ้
เถือกอะมันดูน้ำก่อไม่บงเถือกอะ
เออ จากหอดกอไปบง จากหอดงูสิงอยู่น้ำกอไปบง
จืออยู่เนาะ
จืออยู่จือ
ไม่จืออยู่บ่ผู้นี้
ไปเลย งูหลังพุ่นอะงูเห่าหลังพุ่นอะ
เฮ้ย
ใช่เลยว่าเป็นตาญาติเด้อ ว่าเป็นตาญาติเด้อ
ย่านยังเจ้าก็เอาวันว่าเฮน่ะไปบ้านเนาะ
โยงูเห่าเนาะมันมีพิษเด้งูเห่า ກໍຢ້ານແດ່ແຫຼະ. ຍັງຊິຫວີຜົມບໍ່ດຽວນີ້ນະ?
ເປີຍນີ້ໃຊ່ດອກ ຊິຫວີແລ້ວແຫຼະ.
ອໍ ຊິເປຍ. ມັກເປຍຜົມ.
ເອົາຜ້າແພມາໃຫ້ລາວເບິ່ງນະ. ບໍ່ເບິ່ງເລື່ອງ ເອົາແພນະ ນຸ້ມໆເດ້. ເອົາບໍ່ ຈະເອົາສີຫຍັງຈັກໃຫ້.
ໃຜເອົາມາໃຫ້ແພນະ?
ພໍ່ໝໍ.
ພໍ່ໝໍເອົາໃຫ້.
ບ້ານເຮົາ ບ້ານພີນ.
ບ້ານພີນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຕອນນັ້ນມາເຕົາຫຼາດຕະກີ້ໄດ້ຂາງໄຟແລ້ວກໍເຕົາຫຼາດເດ້.
ເຕົາຫຼາດໃຜ?
ເຕົາຫຼາດເຮົານີ້ແຫຼະ. ເຫັນບໍ່ອີຕຸກ ວ່າໄປສວນທຸລຽນມາແລ້ວບໍ່? ມາບ້ານນີ້ນະ.
ມາເດ້
ຈອຍບ້ານນີ້ໄດ້.
ມາແລ້ວ.
ມາເດ້.
ຢູ່ເຮືອນແລ້ວ.
ຕຸກໄດ້.
ຄືບໍ່ຂຶ້ນໄປຫຼິ້ນ?
ບໍ່ຂຶ້ນນີ້ໄດ້ ຫາໂສຍແລ້ວ.
<laughs>
ມັນໄດ້ມາດິນ.
ອໍ ຍັງຈື່ເບິດເນາະ ເວົ້າເລື່ອງຄົນນີ້ເນາະ ຍັງຈື່ເບິດ. ຫາກເຂົາວ່າເພິ່ນຜູກໄວ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໄປ ຄຳປ້ອຍນະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຈັ່ງວ່າພະຜູກໄວ້ ຢາກໄປບໍ່ ຢາກໄປແລ້ວບໍ່ ນຳຈິດນຳໃຈ ຄຳວ່າເພິ່ນປ່ອຍໂສ້ຫັ້ນ
ປ່ອຍໂສ້ໃຊ່
ຄຳປ່ອຍໂສ້ນຳເຈົ້າຫັ້ນນະ ຢາກໄປແລ້ວບໍ່ ຢາກເລາະແລ້ວບໍ່?
ຫາຄົນຜູກແຂນມື້ນີ້.
ຮະ?
ຫາຄົນຜູກແຂນ.
ຫາຄົນຜູກແຂນ. ຊິຜູກແຂນ.
ເດ້ ໃຜຜູກແຂນ ເດ້ ບ້ານນີ້ບ້ານຄຸນນ້ອມບ້ານ.
ໃຜຜູກແຂນມາແຕ່ບ້ານຄຸນນ້ອມຜູ້ນີ້ນະ?
ບໍ່ ມາແຕ່ບ້ານຫຼັກ 6 ຫຼັກ 26.
ຫຼັກ 26.
ລອງເຂົາ ຫຍິບຜ້າຂວັນ.
ອໍ ໄປຫຍິບຜ້າຂວັນ. ໂອ້ ໄປຫຍິບໄກແທ້ ຜ້າຂວັນກໍຢູ່ຫຼັກ 26 ພຸ້ນ.
ໄປດີໄຜນະ ຕ່າງໄປນີ້ບໍ່ແມ່ນ.
ອໍ
ຄືວ່າອຶກແດ່ນະ.
<laughs> ມື້ນັ້ນຄິດວ່າເວົ້າອຶກບໍ່? ອໍ ລາວບໍ່ປາກນຳບໍ່ ສາຈັ່ງວ່າເວົ້າອຶກ.
ກ່ຽວເຂົ້ານອນກ່ຽວເລີ່ມຈະຄັກເດີ.
<laughs>
ນອນກ່ຽວຄັກ.
ແມ່ນບໍ່? ຊ່າງວ່າແທ້ເລີຍ. ນອນກ່ຽວ
ນອນກ່ຽວຕິ.
ເນາະ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ ເຂົ້າເຊົ້າມື້ນີ້?
ກັບໜັງເຄັມ.
ກິນກັບໜັງເຄັມ.
ປາຂະຫຼໍອີກ.
<laughs> ໂອ້ ໜັງເຄັມ.
ວັນນີ້ອາຈ້ອຍມາບ້ານ.
ກິນເຂົ້າກັບໜັງເຄັມ. ເພິ່ນມາຢ້ຽມບໍ່? ອໍ
ເອົາໝາກຫຼອດມາໃຫ້.
ເອົາໝາກຫຼອດມາໃຫ້.
ຄຸນນ້ອງ.
ຫຼາຍຄົນຢູ່ນະເຂົ້າມາຫາ ເມື່ອວານ ນີ້ກໍເນາະ
เงินหลายจักนี่ช่วงที่นักแท้
หึ
มาถาเงินใหม่ใช่ไหมจัง
บ่ได้ อยู่มันเข้ามันปีเลย
<laughs> ບໍ່ຈັກບໍ່ນີ້
อืม
ບໍ່ຈັກ
บ่เคยเห็น
อ๋อ ບໍ່ເຄີຍເຫັນ
ที่ว่าบ่แก่นะ
ໂອ້ ຢູ່ວ່າບໍ່ອຶກແກບໍ່ບອຍເອີຍ
เออ
ບໍ່ບອຍຊື່ຮ້ານນະ
บ่ยัง
ບໍ່ບອຍ
บ่ Channel
ແມ່ນ
บ่ Channel ติเฮาก็นาว Channel เฮาก็
อ๋อ
เอาโฆษณาได้ชื่อโฆษณาได้
อ๋อ
โอ้
โอ้มันม่วนได้โหน่ะ
อืม
กินบ่เบียร์
โย่บ่เบียร์กินแน่เนาะ
มาแต่เวียงได้นี่นะ มาแต่เวียงอันนี้นะ
นะ
บ่เรื่องเบียร์กินแน่เนาะบ่บอย
แม่
<laughs> ມັນບໍ່ໜາວບໍ່ເຮີ້ຍ
มาจิหน่อยเจ๊คือมา
ອໍ ເຈ້ກຶມກໍຊິມາອີກ
มาหลายคนอยู่
ໂອ້ ເຈົ້າເຄີຍກິນເບຍບໍ່
กินเดี๋ยวบ่จอกบ่จอกบ่กวดบ่กวดเลย น้ำยองนี่จ้ะ
ຈາກຮອດລຳຍອງຫວານີ້ບໍ່
ທຳມະດາ
ໂອ້ເຕີໂອ້ກິນໜັງນະບັດນີ້
เอาผ้าพักนี่
โอ้ยป้าพี่กินเถอะ ถ้ากินพักไม่กี่กินมัดผมมีผมก่อน
ນ້ຳເດ້ຊະເອົານ້ຳໃຫ້ລາວແລ້ວບໍ່
เอาทิ้งในแค่เลย
เอาเรื่องน้ำ เอาเรื่องไหนแม่นั่นนะ
ເນາະ
ว่าในนี่แค่เนี้ยนี้ไว้แท้
ແລ້ວຊິເຍືອງແວ່ນຄືໄປເຍືອງທາງນັ້ນບັດແວ່ນຄືບິນມາຫາ
เจ้าได้นี่
ບໍ່
อืม
ອໍ
มาแต่เวียงแล้วเนาะ
<laughs> ມາແຕ່ວຽງພຸ້ນໄດ້ຂ້ອຍມື້ນີ້
จะบอกขนม
ຂະໜົມ
อืม
ມາໃສ່ອີກຂະໜົມບັດ
ชื่อว่าแต่เวียงหมดแหละ
ໂອ້
ມີແຕ່
ໄດ້ສົງໄສໄດ້ຂະໜົມຫຼາຍນະມາ
ໄດ້ຂະໜົມມາແຕ່ວຽງພຸ້ນອີກ
ບໍ່ໜາວບໍ່ນອນກາງຄືນລົມພັດຂຶ້ນມາ
บ่อยู่เนี่ยขาใหญ่นี่ ขาตุ้มนะ
ຕຸ່ມບັກໃຫຍ່ ຕຸ່ມຜ້າຫຼາຍອັນນີ້ແຫຼະເນາະ ຄຳວ່າເຮົາປ່ອຍມັນຫຍັງນີ້ໄປດອກບໍ່ນີ້
ไปแล้วแหละ
ອໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຫຍັງ
มาอยู่ นี่ก็ตื่นแต่นี่พ่อตีกลองถุยถุย
ໂອ້ຕື່ນກໍແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ
เบ้าหมอบหมอบอยู่นะ
พ่อมาใช่นะฮะโอเคนี่เด้อ
ຈື່ເບິດນະນີ້ເນາະ
ชื่อเวิร์ดเห็นไฟห้องแค่ตลอด
ໂອ້
ไม่เลย
ຜູກແຂນຫຍັງຫັ້ນນະ
นี่เสือจีกึมให้อุ่นบ่เจ๊ผมมือ
ถือเพิ่นนะ
ໂອ້ເຈ້ກຶມໃຫ້ວານນີ້ບໍ່ໂອ້ງາມແທ້ເສື້ອ
ว่านี่ละมาทำจนมืดแล้วเผื่อสิเมื่ออะไรเอาแบบเมื่อเลยนอนอยู่แล้ว
ເດົານະ
เดี๋ยวพอพ่อถึงเพื่อนนะเมียกันนะ
บอกว่าไม่จุกมาให้ว่าอันนั้นจอยนะนี่มันไม่จุกนะ
<laughs> ອໍ ແມ່ນໄດ້ເຫັນລົດເພິ່ນເມືອຄ່ຳຊ່ຳວານນີ້ ຍັງຊິ ປ່ຽນ ເສື້ອຜ້າບໍ່ນະ
ใช่ตัวนั้นแหละนุ่งนั่นแหละ
หนึ่งนั่นแหละ
ມັນ ບໍ່ປ່ຽນ
บ่เปลี่ยน
นุ่งนั่นแล้ว
ກະຢ່າ
ก็ยา
อืม
เปลี่ยนเงียบอันนั้นก่อน
จังหน่อยยังเปลี่ยน
ບໍ່ປ່ຽນກະຢ່າ
ตู้กูจักเอามานี่
จังหน่อยยังเปลี่ยน
ເອົານຸ່ງຕົວ ນີ້ມັນຈັ່ງອຸ່ນເນາະ
อืม
บ่ยายเอานาวเด้อ
ຢ່າໜາວເດ້
นุ่งตัวนั้นแล้ว
ນຸ່ງນຳເຈົ້າແນ່ງາມຢູ່ຫະ ເຈົ້າຊິປ່ຽນຫຍັງ?
จังหน่อยยังเปลี่ยน
ตู้ก็มาบ้านนี่เนาะ
ตุกมาว่านี่แล้วมาเมียน
ອໍ
เมียนกัน
พับเมียนก่อนเชื่อนะ
มันว่านี่ได้ใช่ได้นี่โยเงียบเงียบ พับก็ได้พับก็เบิ่งคือเบิ่งสิกะ คือสิกล้องมันสิงามบ่วะ
ມັນບໍ່ໜາວ ປານໃດດອກ ຢູ່ ໃນເຮືອນຢູ່ດົມບໍ່ໄດ້ພະ
งามบ่ งามอยู่บ่
ງາມຫັ້ນແຫຼະ
เอาให้เมียจะนุ่ง
<laughs> ມີອ້າຍມີຫຼາຍຢູ່ເຄື່ອງນະ ແຕ່ເຫິງບໍ່ນີ້ນະບໍ່?
แต่หึงแล้ว
ອໍ
เป็นปีนี้ก็แต่คุณได้เดือน9เดือน10พุ่นนะบ่ได้เฮ็ดเท่าไหร่นะแต่เก่าเฮ็ดน้ำตามันยุ่งเหมือนนากะ
เอาว่าส่งนี่
ໂອ
นุ่งยามคือบ่ติ
້ <laughs>
มันคือ
ມີແຕ່ໂຕງາມແທ້ສົ່ງເສື້ອກະ
เยืองได้นี่นะเยืองคือหมาไข่ดิ
อย่างกัน
ບໍ່ໄດ້ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ມັນເລີຍປີນີ້ ເນາະ
บ่ไปเลย
เนี่ยเอาตัวนี้ให้
ປົກກະຕິເພິ່ນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ມັນເນາະພີ່ນ້ອງ
จะทักเป็นบ่เสือกเลยนี่
ບໍ່ເປັນ ເດ້
แต่นั่นน่ะพับเมียนั่น
สิบ่ปิดนี่นะได้มันกัน
เราเบิ่งคักครับ
ເຈົ້າເຄີຍທັກຫັ້ນທັກນີ້ບໍ່?
ทักกันแล้วแพ้ก็งามงาม
ອໍ ເຄີຍ ທັກແພ
เสือนี่ก็ทักเองได้เสือนี่กะ
อ่า
มาแต่เบียงหัว
ໂອ້
<laughs>
ຍອດອີ່ຫຼີເນາະ
เกี่ยวของนอนเกี่ยวอะโฉยัก
<laughs> ຄັກບໍ່ ຄຳນອນກ່ຽວນະ?
เบิ่ง กบกี่เดือนคือที่เห็นบ่
บ่ได้เห็นแล้ว
ไม่ได้เบิ่งว่าใช่
หมอบ่จักว่ากบกินเดือน
เพื่อให้มันกินจะเบิด
ກົບກິນ ເດືອນບໍ່ ຄືນນີ້ນະ?
กินจะเบิดบ่แดงมันกินดีบ่แดงนี่นะมันกินมื้อมสิน
โอ
โอ
ໂອ
กบกี่เดือน
้
້
จะเบิดคืนนี้นะ
โอ
ບໍ່
อืม้
ຊ່າງ
เจ้าไปยิงปืนวะ
<laughs> ບໍ່ມີປືນ ເນາະ
กบกี่เดือนในคืนนี้นะ
ໂອ້
นั่นแหละบางทีนอนกอดลูกกอดเมียไม่ได้เบิ่งจัง
<laughs> ອັນນັ້ນບໍ່ບອຍ
เจ้านอนก่อนเมียป่ะ
บ่แล้ว
เอาเลย
ກົບກິນເດືອນເມື່ອຄືນນີ້ຕິ ເອົາບໍ່ໄດ້ອອກຊ່ອງເບິ່ງທາງນອກເນາະບອຍ ມັນໜາວລົມ ພັດເນາະ
แมน ลมพัดเย็นจิ้ว
ปิดในติงเชื่อตัวนู้นนี่ เตย
เดี๋ยวกระเตยก็เห็นนุ่งยิ่งคักแล้ว
ບໍ່ຄັກໄດ້ເພິ່ນຮ້າຍໄດ້ໄປເຫັນນົມເຫັນຫຍັງ
หายวะ
ເພິ່ນຮ້າຍ
ไหนวะ
ເປັນໄດ້ດີໃຈຢູ່ບໍ່ ມີແຂກຄົນເຂົ້າມາຢ້ຽມ
ฉากเลยดูฉาก
ฮะ
ฉากมันมีอยู่
ມີສາຍສ້າງໃຫ້ສ້າງອີກ.
ທຳມະດາ.
ເອົາເບຍມາກິນອີກເດ້ ລອງປີໃໝ່ເນາະ.
ໂອ້ ເບຍມາກິນອີກບໍ່ບອຍ.
ບໍ່ຢ້ານເມົາບໍ່?
ບໍ່ຢ້ານເມົາ ຢ້ານແຕ່ບໍ່ເມົາ.
ໂອ້ຍ ແຂກຄົນເຂົ້າມາຫາຫຼາຍນີ້ກໍດີໃຈຢູ່ບໍ່? ດີໃຈຢູ່ເນາະ.
ເມຍເຈົ້າປ້າ ເຈົ້າຊິເຮັດໄດ້ຊະ?
ຮະ?
ດີໃຈບໍ່ ຄືບໍ່ດີໃຈເມຍປ້າ?
ກັບເມຍປ້າກໍເສຍໃຈແລ້ວເນາະ. ລາວຈື່ເສີຍໄດ້ບໍ່ບອຍ ຂ້ອຍຢູ່ກະລ່າງພຸ້ນ ລາວຍັງຈື່ ຍິນຈາກປາກລາວຈື່
ເສີຍຕິ.
ມີແຕ່ເຈົ້ານະບໍ່ເຄີຍຜ່ານມາທາງນີ້ ລາວບໍ່ຈື່.
ຜ່ານຢູ່ ຜ່ານຢູ່ ແຕ່ຫາກບໍ່ຈັກ.
ນ້ຳຝາຍຜູ້ເພແມ່ນຜູກເລີຍ ເຈົ້າທ່ານໄດ້ຜູກ.
ໂອ້ ເບິ່ງແນ່ນຳອ້າຍກໍເບິ່ງແນ່ ລືມຢູ່.
ເຈົ້າໄດ້ຜູກໃຫ້ເຮົາໄດ້.
ເອີ ໃຫ້ຜູກໃຫ້ເພິ່ນ.
ເອີ ບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກ.
ໄດ້ຜູກ
ຜູກດອກ.
ຕາບໍ່ ໄປບໍ່? ໂອ້ ຜູກແມ່ນໄປເວັນກິນ ວິນຊະ.
ເຮັດຫຍັງໃນຕາເວັນນະ? ຊິກິດ ຊິເກັດບໍ່?
ນ້ອງເຈື່ອໄດ້ສິນນະ.
ຢ່າມາແລ້ວ ຕົກຕົງ ໄປຕາ ຕາ ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ.
ເຈົ້າບັດນີ້ ໄປຈື່ເສື້ອລາວຢູ່ ຈື່ເສື້ອຢູ່.
ຈື່ອີ່ຫຼີເນາະ.
ເຈື່ອນາງ ເຈື່ອນາງນະ.
ລາວຈື່ເບິດໄດ໋ ຈື່ຮອດສຽງລົດ.
ບໍ່ແມ່ນ ຢູ່ເອີຍຕານະ ໂອ້ຍ ຢູ່ເອີຍຕານະ.
ໄປສະບັນ
ຈື່ຢູ່ ໄປສະ ອັນມາບ້ານນີ້ ເອົາໄປຈັກຊື່ເຈົ້າໄດ້ເນາະ ເຈົ້າບອກວ່າ.
ແມ່ນບໍ່?
ມາກ່ອນຂ້າມບ້ານນີ້ບໍ່? ຂຶ້ນມາໄດ້ງືເກືອໄດ້ຫົວໄປລະ ຢາກກິນບໍ່ເບຍນີ້? ຮະ? ເອີ
ນັ່ງລົງ ອັດແນ່ເຊີອັນແຂ້ງນະ.
ມັນຈະໄດ້ສອງນີ້ເຫັນຢູ່ເນາະ.
ແຂ້ງນະ ອັດແນ່.
ບ້ານເຈ້ກຶມກັບໂລໂປ່ງນີ້ ຂາລາວລຸກລົງ.
ໂອ້ ໂລໂລປ່ອງນີ້ ລາວບໍ່ເຫັນບໍ່?
ນ້ຳມັນຈະເບີດ.
ອໍ ລາວບໍ່ເຫັນ
ເອົາຜ້າປົກໃນແຂ້ງນະ.
ປົກມັນຍັງຫັ້ນນະ ເປັນຖູໃຊ່ໃນເງິນຫຼາຍ.
ໂອ້ ເນາະ.
โอ้ย ได้เงินຫຼາຍ ມັນແມ່ນຂອງລາວໄດ້
ยี่ไปหาเบิ่งสัตว์อันแต่ข้าวตะทัดสีเพิ่นเอาไปเบงเด้ ตะทัดสีใช้ไฟฟ้านะ ไปผู้หาเบิ่งเฮาสิเบิ่งหนังอะ
หา
เห็นบ่ดูไผอันน่ะอัน พงเพชรนะเพชรพงนะ สาวพงได้
เห็นอยู่
งามเนาะน่าเป็นหมอได้นะ
ได้เห็นได้
บ้านเดียวกันเนี่ยกับบ้านเฮานะ
ฮะ
บ้านเดียวกับบ้านโนนสว่างบ้านตะโพนี่
เจ้าคือฮู้แล้ว
อู้เนี่ย
เคยแล้ว
เทือนบ่เมียม
แม่นใช่อีกบัด
เมียบ่เกิดเพิ่นน่ะ
จักได้เฮ้ยเนาะว่าไปเวียงบ่แม่นบ่
ไปเวียงแน่ มาแล้วจากมาดิสงกรานต์
ใกล้สงกรานต์เด้
ได้ฮะถือโขยังถือโชว์แล้วผูกเลยมัดได้นะปล่อยได้
ไป
ไอ้มิงบัวไอ้มิง
อ๋อ
ຮູ້ຈັກໄດ້
เฮาบ่จักเนาะบ่ไหวเนาะ
ກໍພໍດີເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກ
ลูกไก่หน้าลูกไก่หน้า
มีนกไก่นกไก่นาไปอีกบัด
ວ່າໄປ
ก็มาบ่ผูกนี่คือสิบ่อยู่เนาะไปโลด
มันออกไปสู่
แต่พ่อหาแฟนแน่
เออจักไปอยู่ทางใด
จักไปทางไหนไปตลอด
ຈົນເຖົ້ານຳທັນພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງເອົາມາຕິ
ນຳທັນກັບຄັນເອົາມາໄດ້ກໍໄລ່ ຄັນເອົາມາບໍ່ໄດ້ກໍແລ້ວໄປ ມັນເທື່ອຍ່າງໄປຜູ້ດຽວກໍເອົາມາບໍ່ໄດ້ ຄັນໄປກັບນ້ອງກໍເອົາມາ
เดี๋ยวพ่อหาผู้แคนแน่
ກໍລະບ່າວເອົາມາ
หาผู้แคนแน่ผัวได้สินั่นบ้านละแค่เด้อ ชื่อนิกนั่นพอแล้วนั่นพอแล้วชื่อนิกน่ะ
ตามเพลงกันแล้ว
มีหนังเข้มอยู่อ่ะ กับแป้ง
โอ้
ถ้าหนักว่ะเมื่อยกิน
ยังบ่ได้แต่งหน้าซ้ำมื้อนี้
ພໍແລ້ວແຕ່ງຫຼາຍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ບໍ່ເພິ່ນບໍ່
เอาบอกว่าแม่บุยปากว่านี่ เนาะ อันนี้จะปากเขาได้
เนาะแต่งหน้าแต่งหยังก็เอาแบบ
ทาหน้าแบบอยู่ แต่งเพศ
แต่งคู่มื้อหน้าเพจนี่เนาะมื้อหนึงเท่าไรเทื่อนั่นเดี๋ยวเนาะ
เนี่ยสามคนจะเห็นบ่
เห็นหั่นแหละ
เบนสิเบนดิ
เออ
บ่เห็นก็ยึงชนะเด้อตักชนะสิโอวัดก็ยึง
เห็นบ่ใส่น้ำ
เห็นแล้ว
อ๋อน้ำห้วยน้ำหยัง
ให้คืนนี่พันเห็นหน้าคืน
นะ
แบบน้ำบางกงให้ผู้เจ้าน่ะ
อืม
โอ้
โอ้มีแต่ปลานิ่นปลาอย่างนี้นะปลาในคำว่าเป็นหมู่หมู่
โอ้
เก็บไปเก็บเราก็ดู เอาเวลากระไรใช่ไหม
แล้วบัดดูสิไปเอิ้นไปเก็บน้ำบัดดูนี่ มันสิดูดได้อยู่บ่น้ำคือหลายแท้
ได้
หล่นจะไปได้บ่บ่ทำก่อน
ก็อีก2 นาที ว่าไหม
คือว่ากินยากินหยังบ่กินยานำบ่
กิน
กินยา
ทำกินยาแล้วง่วงแน่เนาะ
กินยาง่วงนอนแล้วมื้อนี้ยังบ่กินเหมือนเอาให้กินกินบ่ยากินข้าว
อืม
ปกติกินมื้อหนึงจักเทื่อซะ
มื้อละเทื่อกินได้บัดมันแห้งโพดมีแต่นอนบ่ทั้งหลับหูหลับตา
มือเทื่อยานี่แห้งร้อย
อ๋อ
เจ้าจะกินมั้งบ่
โอ้บ่กินเด้
มีมีดแดงเขาได้
มีแดงแบบไร
พี่อยากจะติดเด้
โอ้
ถ้าสิค่าโชว์บ่
ธรรมดา
ติ๊กมาทานเลยชุบเตกหมอกกระตอนอยู่
นี่ข้าบอกเพิ่นพุ่นนะ
หมอกนี่หมอกกระตอนอยู่นี่
ในพุ่นถ่ายอยู่ตารางลายอ่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ทาจะติกก็งามอยู่
คืออีตุกบ่
ทุกแค่น
ตุกนะโพนะตุกใช้นะ
อ๋อ
ตุกเขียวแหละ
ทาก็คืออยู่แล้ว เนาะ
งามอยู่
งามอยู่
ทากระแป้งมีเครื่องสำอางให้ทาตลอด
มีอะไรสิว่า
เออจังน้อยเพิ่นก็ซื้อมาให้อีก บ่ยากดอก
อืม
ตู้ของข้าวเปิดมันยังดัง
ตู้กระทามาเปิดอยู่นี่ มันถ่ายบ่ได้เด้คำว่าตู้มาเปิด
เป็นยัง
มันบ่ได้ยินมันผิด เพิ่นบ่ให้ถ่าย
แหม อยากพอดก่อนบนพี่
โอ้ลมกระโดนเติบเลยเนาะบ่บ่เดี๋ยวจะเอาเงินไปให้เจ้าซื้อขนมก่อน
แม่
ไปได้อยู่บ่เพิ่นผูกไว้แต่ยังสิ นั่นอยู่
ชื่อขนม
ไปได้อยู่บ่
เขียนที่ชื่อขนมภาษา
ฮะ
เขียนที่หนังไทย
ผูกแขนเจ้านะ
ชอบใช้รถสบายเงินมาผูกก็ได้ ผูกจะผ่ายผูกแกงก็ได้
ผูกไหมจ้ะ ผูกให้ร้านนี้
ให้ผูกให้ร้านแน่บ่าวเวียง
มาผูกเอาเงินมาก็ได้ยืมเงินมาก็ได้
เอาเงินให้เราเด้อเนาะพี่
มาเชิญว่า
มาเชิญน่ะเนาะ
เชิญตู้เอาท่าเอาเขาได้นะ
อ๋อ
จ่ายทอนเด้อแม่น
เออ
มือเนี่ยเพิ่นเอาเงินให้
อันนี้ช่วยไม้ก็สิขอตัวกลับก่อนเพราะว่าเพิ่นรอคิวอยู่ทางดุมพุ่นเนาะ
เลย
ผู้ใหม่ขึ้นมาหาทางเจ้า
เออ
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
สบายดี